ค่ะคุณผู้ฟังคะที่กุ๊กไก่บอกกันไว้ว่าเดี๋ยวจะมีคุณสัญญาปรีชาสินนะคะ brand ambassador ของปาวองเต้นะคะโทรมาพูดคุยกับเราในรายการนะคะลูกทุ่งมหานครหาดใหญ่เรดิโอค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเขาก็ได้อยู่ในสายกับกุ๊กไก่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านคุณเจกุ๊กไก่และคุณผู้ฟังนะครับทาง FM 97.5มหานครหาดใหญ่ดูเลยนะครับ
ค่ะเป็นไงสัญญาณชัดไหมเอ่ย
ขอแข็งแรงเลยครับผม
สัญญาณชัดแจ๋วเลยใช่ไหมคะตอนนี้พี่กุ๊กไก่กำลังมือสองไมค์กำลังเลือกเอ๊ะซ้ายหรือขวาดีนะหนุ่มหล่อโทรมาพูดคุยในรายการนี้ตื่นเต้นนิดนึง
ครับขอบคุณครับ
ค่ะเป็นไงคะตอนนี้กรุงเทพอากาศร้อนไหมคะ
ก็อากาศก็ร้อนนะเมื่อ2-3 วันที่แล้วก็มีฝนตกช่วงนี้ก็อากาศก็เหมือนแบบเย็นนิดนึงแต่ก็ไม่ร้อนนะแต่แบบเย็นแบบมีลมแบบสบายๆนะครับไม่ว่าหาดใหญ่เป็นเหมือนกันนะครับบรรยากาศแบบนี้
สบาย โอ้โห อากาศหาดใหญ่ใช่ไหมคะ <laughs> อยากจะบอกว่าร้อนมากเลยค่ะ ร้อนจริงๆนี่ยังดีนะที่ผู้ไก่ยังอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ห้องส่งที่แบบว่าเย็นนี่ขนาดเย็นมากแล้ว
อ๋
ค่ะ
อแต่ว่าช่วงนี้ก็น่าจะร้อนกันทั่วทั้งหมดนะฮะแต่ถ้าวันไหนมีฝนเนี่ยก็จะเย็นขึ้นนิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ แล้ววันนี้วันที่30ด้วยโทรมานี่มาแจกอะไรแฟนรายการหรือเปล่าคะคุณสัญญาคะ
ก็เดี๋ยวคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายๆนี่อาจจะมีอะไรพิเศษ
<laughs> แนะนำตัวเองนิดนึงก่อน
ถ้า ครับผมแล้วก็ผมสัญญาปรีชาสินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็มารับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาประธานบริษัทของบริษัทโกลแกรนนะครับและอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือได้รับมอบหมายเป็น brand ambassador นะครับให้กับผลิตภัณฑ์สินค้าปาวเตอร์ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะหลายๆคนนะเอ๊ะอยากรู้ว่าปาวองเต้เนี่ยคืออะไรนะคะเป็นน้ำสมุนไพรอะโลเวล่ายี่ห้อปาวองเต้เพราะว่าหลายๆคนเห็นพี่ไก่พูดว่าทานปาวองเต้สิดีนะเป็นนู่นเป็นนี่กินปาวองเต้แล้วดีวันนี้นะคะ
ครับ
brand ambassador เนี่ยโทรมาพูดคุยกับเราเองในรายการเลยนะคะก็อยากจะให้คุณสัญญานะคะพูดถึงที่มาที่ไปของน้ำสมุนไพรอะโลเวล่าภายใต้ชื่อปาวองเต้หน่อยค่ะ
ครับจริงๆอันนี้ก็ถือเป็นความโชคดีนะครับที่ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จริงๆแล้วถ้าพูดถึงว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยทางภาคใต้เนี่ยน่าจะพอรู้จักและคุ้นเคยกันอย่างดีวันนี้ก็เลยถือว่ามาเล่าสู่กันฟังเพิ่มเติมนะเผื่อว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเริ่มทานไปบ้างแล้วบางท่านอาจจะไม่ได้ทานอาจจะมีการบอกเล่าเล่าติดต่อกันมาแล้วก็วันนี้อาจจะมารู้ใหม่ก็ไม่เป็นไรก็ขอเล่าเรื่องใหม่สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับใหญ่ฮะ
ค่ะ ได้เลยค่ะค่ะ
คือถ้าพูดถึงว่าตัวสมุนไพร ว่านหางจระเข้มันจริงๆตัวนี้มีมาเป็น10 ปีแล้วนะ
ค่ะ
ซึ่งก็อยู่ภายใต้ดูแลของบริษัทโกลแกนจำกัดโดยคุณมานิต วรภาสเป็นประธานกรรมการบริษัท
ค่ะ
จริงๆสินค้าตัวนี้เราผลิตมาตั้งแต่ปี 2546
อ๋อนานมากค่ะ
ถ้าปี 59เนี่ยประมาณ 14 ปีแล้วพี่ไก่นะ
ค่ะ
จริงๆถ้าพูดถึงว่าเอาเรียกกันภาษาบ้านๆคือถ้าแถวบ้านเราก็คงจะเรียกว่าน้ำว่านหางจระเข้
ใช่แล้วค่ะ
แต่ในความจริงที่จริงอย่างนี้นะคุณผู้ฟังก็คือว่าว่านหางจระเข้ถ้าเราสมัยเราเด็กๆหรือปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเกิดแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกเราก็คงไปหยิบว่านหางจระเข้หน้าบ้านเนี่ยมาทาถูๆนะแต่เราหารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ว่านหางจระเข้เนี่ยสามารถที่จะทานได้ด้วยแต่
ค่ะ
ไม่ใช่เอาว่านหางจระเข้หน้าบ้านเรานะมาทานนะ
ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้อันตรายค่ะ
อันนั้น ไม่ได้อันนั้นเป็นอันตรายด้วยนะครับ
ค่ะ
จริงๆถ้าพูดถึงว่าว่านหางจระเข้เนี่ยจริงๆเนี่ยในโลกเนี่ยมีประมาณกว่า200สายพันธุ์
โอ้โหเยอะมากค่ะ
ครับ ใช่เยอะแต่จริงๆแล้วจะมีแค่สายพันธุ์เดียวเท่านั้นที่สามารถที่จะทานได้และก็ทาได้นั่นก็คือ
อ๋อค่ะ
สายพันธุ์บาบาเดนซิสฮะซึ่ง
อ๋อค่ะ
มันจะมีต้นกำเนิดมาจากแอฟริกาพี่ไก่
ค่ะ
แล้วมันอย่างนี้ทางบริษัทเนี่ยก็ได้นำตัว
อือฮึ
ไอ้ว่านหางจระเข้เนี่ยพันธุ์บาบาเดนซิสเนี่ยมาทดลองปลูกในประเทศไทยเมื่อ 14 ปีที่แล้ว
อ๋อค่ะ
แล้วก็ลองปลูกในหลายๆจังหวัดและไปจ้างเอาที่จังหวัดราชบุรี
ค่ะ
ปลูกที่นี่รู้สึกว่ามันเหมือนบางทีผลไม้บางอย่างเนี่ยต้องปลูกเฉพาะที่ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันตัวว่านหางจระเข้พันธุ์บาบาเดนซิสเนี่ยที่เอามาจากแอฟริกาเนี่ยมาปลูกที่ราชบุรีเนี่ยปลูกแล้วทดลองแล้วได้ผลดีครับผม
อือฮึ อ๋อค่ะ อือหือก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะคะ
นะ ใช่
ค่ะแล้วตรงนี้คุณสัญญาคะสรรพคุณนะคะเป็นยังไงคะถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำสมุนไพร อะโลเวล่าปาวองเต้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆเอา
คือดื่มแล้วอยากจะแบบสวยหล่อหน้าสดค่ะค่ะ
แบบ คือถ้าพูดถึงว่า จริงๆแล้วในส่วนของปาวงเต้เนี่ยน้ำว่านหางจระเข้หรือน้ำอะโลเวล่าเนี่ยถ้าเราพูดถึงว่าคนอย่างเราหนุ่มสาววัยรุ่นใช่ไหมพี่ไก่เราสองคนวัยรุ่นอยู่นะแต่ทีนี้
ค่ะ ยังวัยรุ่นมากค่ะ
ยังวัยรุ่น คือถ้าพูดถึงว่าเรายังไม่เป็นโรคภัยอะไรเนี่ยสำหรับหนุ่มสาวเนี่ยก็อายุไม่มากเนี่ยจริงๆก็จะเป็นประโยชน์แต่สำหรับที่มันสามารถจะต้านอนุมูลอิสระ
<laughs> ค่ะ
ในเรื่องของการป้องกันโรคภัยและที่สำคัญที่ คุณสมบัติที่เด่นชัดแล้วก็เราสามารถจะการันตีได้เลยก็คือในเรื่องของโรคเบาหวาน
อ๋อค่ะ
ครับคือถ้าพูดถึงโรคเบาหวานเนี่ย
ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน อือฮึ
โรคเบาหวานก็คือ คนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยน้ำตาลในเลือดจะถูกไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยตัวปาเรนเต้เนี่ยเรียกได้ว่ามันสามารถที่จะไปช่วย
อือฮึ
คือเราไม่ใช่ยานะตัวปาเรนเต้มันเป็นน้ำสมุนไพรเพราะฉะนั้นกินเมื่อกินยาเนี่ยยามันก็จะไปอะไรไปมันมีการสะสมแต่พวกสมุนไพรมันกินแล้วมันก็ออกทางการขับถ่ายของเรานะ
อ๋อค่ะ
คือเมื่อทานปาเรนเต้เนี่ยน้ำตาลในเลือดจะลดลง
อืมค่ะ
อาการเบาหวานจะดีขึ้นคือเราไม่ได้รักษานะแเราจะส่งหน้าที่มาบรรเทา
ค่ะเพราะว่าค่ะเพราะว่าค่ะ
นะ แต่พวกโรคข้างเคียงนะพี่ไก่
อือหือ
พวกจะเป็น น้ำตาลในเลือดสูงก็ดีตาฝ้าฟางก็ดีมือเท้าชาอันนี้เป็นผลข้างเคียงจากเบาหวานทั้งสิ้น
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวปลาวงเต้เนี่ยจะไปช่วยบรรเทาและที่สำคัญนะพวกเบาหวานเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าจะมีพวกแผลนะ
ค่ะแผลใช่
เกิดแผลได้ง่ายและแผลก็หายาก
อือหือ
อย่างที่บอกว่าตัว ว่านหางจระเข้พันธุ์บาบาเดนซิสเนี่ยนอกจากบีบไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะเอาน้ำของมันเนี่ย มาทาแผลได้ด้วย
อ๋อเรียกได้ว่าทั้งดื่มทั้งทาในขวดเดียวเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ตอนนี้มันจะทำปกติอย่างคนเป็นแผลเนี่ย แน่นอนบางคนที่เคยทั้งคนที่เคยทราบและคนที่ประสบเองเนี่ยเวลาเป็นแผลปั๊บเนี่ยแผลมันจะเน่าและจะลามถูกไหมฮะ
อ๋อค่ะ
เมื่อลามปั๊บเนี่ยบางครั้งถึงขั้นวิกฤตอาจจะต้องตัดขา
อือหือน่ากลัว
แต่ตัวปลาใช่ตัวปลาเต้ตัวนี้มันเหมือนกับว่าเมื่อเราทาแล้วเนี่ยตัวน้ำเนี่ยอาจจะชุบสำลีเนี่ยแล้วมันชุบไว้เนี่ยไอ้แผลที่มันแบบว่าแผลที่มันอาจจะมีความเฉอะแฉะเนี่ยมันจะแห้ง
ค่ะ อือหือ
นอกจากแห้งแล้วมันจะเติมเนื้อให้มันดูมีความสมบูรณ์ของเนื้อเยื่อตรงนั้นขึ้นมาด้วย
อ๋อค่ะ
อันนี้ฮะ
เรียกได้ว่าอะโลเวล่าปาวองเต้เนี่ยช่วยสมานการอักเสบทั้งภายในร่างกายแล้วก็ผิวพรรณภายนอกนะคะ
ใช่ครับใช่ฮะ
ค่ะช่วยสมานนะคะแล้วก็ตรงนี้เห็นบอกว่าผู้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะรู้สึกดีขึ้นนะคะเพราะว่าในเนื้อวุ้นของอะโลเวล่าพันธุ์บาบาเดนซินเนี่ยมีสารอาหารสำคัญด้วยใช่ไหมคะเพราะว่า
ครับ ใช่
ค่ะจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงด้วย
ใช่ครับนะ
อือฮึ
ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญของตัวว่านหางจระเข้
อือฮึ
ซึ่งจริงๆเราไม่ใช่อยู่ดีเรามาทานกันโดยที่ไม่ได้มีการรับรองเราผ่านอย.ด้วย
ใช่ใช่
และที่สำคัญโดยเฉพาะลูกค้าของเราพี่ไก่ทราบไหมว่าวันนี้โชคดีมากเลยที่ทาง
ค่ะ
เสียง 9.75พี่ไก่ให้เกียรติก็คือว่า
ค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราคืออยู่ใน5จังหวัดภาคใต้
โอ้โหค่ะค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่าเป็นพี่น้องมุสลิมด้วยฮะ คือเหมือนว่า
อ๋อค่ะ มีฮาลาล
ในจังหวัดภาคใต้ส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องมุสลิมใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
พี่น้องมุสลิมก็เหมือนว่าจะเช่นจะมีงานบุญกันค่อนข้างจะเยอะใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็จะทานอาหารกันบ่อยหน่อยก็อาจจะมีพวกโรคภัยไข้เจ็บพวกเนี้ยเกิดขึ้นได้ง่าย
ใช่ค่ะแล้วก็หาซื้อได้ที่ไหนคะอ๋อ
ครับ
ค่ะถ้าเกิดเนี่ยหลายคนสนใจเนี่ยจะหาซื้อได้ที่ไหนคะเนี่ยปาวองเต้คะ
ก็อย่างนี้จริงๆเรา จริงๆเราไม่ใช่ธุรกิจขายตรงนะในส่วนที่ผมนำเสนอเนี่ยจริงๆเราก็ถ้าสนใจก็เราก็ตอนนี้เรายังไม่ได้มีหน้าร้าน
ค่ะ
แต่ถ้าสนใจเนี่ยวันนี้ก็เลย
ค่ะ
พิเศษเลยก็คือสามารถที่จะโทรถึงผมโดยตรงได้เลย
ค่ะเบอร์อะไรเอ่ย
นะผมก็สามารถจะจัดส่งให้ได้เลยคือปกติราคาขายทางภาคใต้เนี่ยก็ขายกันอยู่ที่ขวดละ 1,200 ถึง 1,700 อันนี้ก็ค่อนข้างจะสูงนะถ้าที่ทราบราคาตลาดแต่วันนี้ผมเอามาขายเนี่ย
ค่ะ
ในราคา 1,000 บาทต่อขวด
ค่ะ อือฮึ
1,000 บาทต่อขวดนะฮะแต่สำหรับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ FM คนคอ 91.5 มหานครหาดใหญ่เรดิโอผมลดให้เหลือ800
ค่ะ
บาทต่อขวด
โอ้โห ใจดีมากเลยนะคะ
ลังหนึ่ง6 ขวดนะฮะก็ตกละ 4,800 อันนี้ผมส่งให้ฟรีด้วย
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าก็คือพิเศษไปเลยเนี่ยนะใช่ไหมคะ
ส่งฟรีด้วย ใช่พิเศษแล้วคือขวดละ800 บาทลังหนึ่งมี6 ขวด
ค่ะ
4,800 บาทนะ
4,800 บาทนะคะ
และที่สำคัญคือโดยเฉพาะท่านที่เป็นเบาหวานเนี่ยถ้าทานหนึ่งลังแล้วนะทานหนึ่งลังแล้วเบาหวานไม่ลง
ค่ะ ค่ะ
ผมยินดีคืนเงินแล้วลังนั้นทานฟรีเลยฮะ
อ๋อ ก็พูเราการันตีตรงนี้ให้ด้วยว่าถ้าทานแล้ว
ได้การันตีฮะ
แบบว่าไม่ดีขึ้นตรงนี้เรายินดีคืนเงินให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อย่างนี้พี่ไก่มันมีเคสที่เราก็ประสบมาเหมือนกันว่าลูกค้าเราเนี่ยก็ปกติเนี่ยในส่วนของโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยก็คงจะเข้าไปหาชุมชนรายเดือนบ้างรายสัปดาห์บ้างนะ
ค่ะ
ก็มีวันหนึ่งทางโรงพยาบาลก็เข้ามาตรวจสุขภาพให้กับชุมชนหนึ่ง แล้วก็มาตรวจเรื่องเบาหวานพอดีปกติคนชุมชนเนี่ยจะไม่ค่อยไปหาหมอเพราะว่าอาจจะมองว่าแพงอะนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เผอิญว่าหมอก็เลยมาตรวจรายลูกค้ารายหนึ่งเจอว่าเป็นเบาหวาน500ยังไม่ไปหาหมอ
โอ้โห ค่ะ
แล้วผมก็ทราบปั๊บผมก็เลยเรียกผู้นำชุมชนมาว่าเอ้ยเดี๋ยว ทางแพทย์เนี่ยบอกให้ไปพบหมอเลยนะผมบอกว่ายังไงเดี๋ยวก่อนไปพบหมอมาพบผมแป๊บนึงผมก็เอาปาบองเต้ให้เขาทานไป5 วันก่อนไปหาหมอ
ค่ะ
เขาก็ไปตรวจนะ5 วันทานวันละปกตินะฮะสามเวลาหลังอาหารก่อนอาหาร
ค่ะ
ทานปั๊บ5 วันวัน ครบจาก5 วันเขาไปตรวจปั๊บเบาหวานจาก500เหลือ250
โอ้โห อันนี้พิสูจน์ได้เลย
ครับพิสูจน์ได้คือและที่สำคัญเราการันตีและคืนเงินด้วยถ้าสมมติไม่เห็นผล
อือฮึ ค่ะ โอ้โห ยอดเยี่ยมไปเลย
เราบอกว่าอันนี้เป็นการบรรเทาไม่ใช่รักษา
ใช่ค่ะ
นะและอย่างหนึ่งเราไม่ใช่ยาเราเป็นสมุนไพรครับพี่ไก่
ใช่ค่ะ อืม เพราะว่าเราเป็นสมุนไพรนะคะอะโลเวล่าปาวองเต้นะคะ อืมเรียกได้ว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมากเลยนะคะสำหรับ
ครับ อืม
ปาวองเต้นะคะ แล้วเดี๋ยวถามนิดนึงค่ะ แล้วทำไมถึงได้มาเป็น brand ambassador ปาวองเต้ได้คะคุณสัญญาคะ
ก็จริงๆแล้วผมเองก็เป็นมุสลิมด้วยนะพี่ไก่
อ๋อค่ะอัสสลามุอะลัยกุม
ฟังครับ ก็เลยว่า ก็เลยเหมือนว่าเอ้ยจริงๆแล้วรู้สึกแรกที่ภูมิใจก็คือหนึ่งมัน เป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์ กับคนทาน นะและที่สำคัญก็คือว่าโดยเฉพาะผมเป็นมุสลิมนะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ทางสินค้าตัวนี้ก็ให้ความสำคัญกับพี่น้องมุสลิมด้วยก็คือหนึ่งปกติเนี่ยพี่น้องต่างศาสนิกก็สามารถจะทานอาหารหรือทานสมุนไพรทานอาหารเสริมได้ตามปกตินะแต่สำหรับพี่น้องมุสลิมเนี่ยถ้ามันมีตราฮาลาลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตราฮาลาลรับรองนอกจากอย.แล้วนะครับก็จะทำให้พี่น้องมุสลิมเกิดความมั่นใจขึ้ ผมก็เห็นว่านอกจาก ผู้ผลิตเนี่ยก็คือบริษัทโบแกนให้ความสำคัญกับพี่น้องต่างศาสนิกด้วย
ค่ะ
รวมถึงเป็นให้ความสำคัญกับพี่น้องมุสลิมด้วยนะครับผมเป็นมุสลิมเนี่ยก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ประทับใจและก็รู้สึกอยากจะเป็น ตัวที่จะสื่อสาร
ค่ะ
ข้อมูลดีๆแบบนี้ไปสู่พี่น้องต่างศาสนิกแล้วก็พี่น้องมุสลิมด้วยนะครับพี่ไก่
ค่ะเรียกได้ว่าทุกศาสนาทานได้หมดเลยโดยเฉพาะพี่น้องศาส่นามุสอิสลามเนี่ยก็คือไม่ต้องห่วงแล้วเรามีฮาลาลรับประกันแน่นอนนะคะแล้วก็คุณสัญญาเองก็เป็นมุสลิมด้วยนะคะ
ใช ใช่ ใช่ครับพี่ไก่
แล้วก็ที่น่าสนใจอีกนิดนึงค่ะเห็นบอกว่าสำหรับคนที่ผมหงอกเนี่ยปรากฏว่าหลังจากที่ว่าดื่มต่อเนื่องไปประมาณ2-3เดือนสีผมที่ขาวเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำด้วยเหรอคะ
ใช่ครับคือพี่ไก่อย่างแรกคุณฟังก็คือว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำงาน ให้บริการโดย นำผลิตภัณฑ์น้ำมันหางอะโลเวล่าเนี่ยฮะมาให้บริการเนี่ยมันมีการวิจัยด้วยนะฮะ
ค่ะ
คือบางทีเราเองจะมาทำกันนึกอยากจะทำก็ทำไม่ใช่เรานำผลการวิจัยที่รับรองแล้วเนี่ยแล้วก็มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าได้ทานซึ่งมีผลการวิจัย
ค่ะ
ของทั้งคนไทยและต่างประเทศนะพี่ไก่
ค่ะ
อย่าง นักวิทยาศาสตร์ชื่อดร ไอวาเดล็อกเนี่ยนะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของอะโลเวล่าของสหรัฐอเมริกานะฮะ
ค่ะ
ให้คำยืนยันว่าถ้าผู้ที่ดื่มปาวงเต้อะโลเวล่าเนี่ยเป็นประจำนะเขาบอกว่าจะอายุยืนกว่าผู้ไม่บริโภคเนี่ยถึง 25% 1 ใน
โอ้โห
4นะพี่ไก่อันนี้เป็นผลวิจัยนะไม่ใช่อ้างอิงเอง
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะซึ่งตรงนี้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดู
อือฮึ
research ในอินเทอร์เน็ตได้นะที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่คือดร
ค่ะ
ไอวาเดล็อกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นผลวิจัยด้วยและที่สำคัญนะ นอกจากนี้เนี่ยอะโลเวล่าพันธุ์บาบาเดนซิสเนี่ยยังมีคุณสมบัติต่อก้อนเนื้อมะเร็งด้วยมันทำให้หดตัวลงพี่ไก่
อืม
แล้วเหมือนกับว่าเช่นคือถ้าสมมติเอาง่ายๆบางคนเป็นเริ่มนะฮะ
ค่ะ
ทาตัวนี้ปั๊บเนี่ยนะมีผลออกมาว่า มะเร็งก้อนนั้นหายด้วย
อ๋อ
คือมันเป็นผลวิจัยที่มันจะทำลายเซลล์มะเร็งด้วย
ค่ะ อือหือเรียกได้ว่าทานปลาวองเต้
ครับ
นี่ดีจริงๆเลยนะคะเป็นน้ำหลายคนฟังอยู่เอ๊ะเป็นเม็ดหรือว่าเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยคะหลายคน
คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าตัวบรรจุภัณฑ์ของเรานะฮะ
ค่ะ
เราปิดเป็นขวดนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นขวดแต่คุณสมบัติของมันเนี่ยก็ทนความร้อนได้ประมาณ120องศาซึ่งถือว่าคุณภาพสูงเพราะฉะนั้นขวดของเราเนี่ยนำมาเข้ามาจากสหรัฐอเมริกาไม่ตกไม่ยุยี่ได้ง่าย
ค่ะ
ปกติถ้าเราไปห้างสรรพสินค้าเนี่ยขวดอะไรที่มันหล่นมันตกเนี่ยเขาจะมาเลมันลดเพราะว่า พวกนั้นมันเมื่อตกปั๊บเนี่ยสารต่างๆของตัวกระป๋องอะไรมันเข้าไปสู่ตัวสินค้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตัวโปรดักต์มันก็ทำให้คุณภาพมันลดลงและที่สำคัญที่คุณผู้ฟังนะ ตัวเนื้อว่านหางจระเข้ของเราเนี่ยเวล ทานเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเราทานเนื้อปกติอย่างนี้เวลาคนเช่นจะทานน้ำแครอทสักแก้วหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็บางคนก็อยากจะได้แบบปั่นสดๆใช่ไหมพี่ไก่รู้สึกว่าเข้าถึงธรรมชาติ
ใช่ อ่าฮะ
เช่นเดียวกันนะตัวปลาวงเต้ อะโลเวล่าพาตาเดนซิสเนี่ยเราก็ปั่นสดๆ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเวลาทานเนี่ยเหมือนทานแบบสดๆเข้าไปและที่สำคัญตัวขวดพลาสติกเนี่ยเราห่อด้วยฟอยล์อลูซึ่งเราได้จดสิทธิบัตรเป็นแห่งเดียวในเมืองไทย
ค่ะ
นะแห่งเดียวของโลกเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้น น้ำอะโลเวล่าที่ออกมาจากโรงงานยังคงความสดจนถึงมือผู้บริโภค
เรียกได้ว่า
ทันทีที่ท่านแกะฟอยล์ออกปั๊บเนี่ยโอเคแหละก็ไอความสูญสลายของแร่
อือฮึ
ธาตุต่างๆเนี่ยมันก็จะหายไปแต่การเดินทางก่อนจะถึงมือเนี่ยอันเนี้ยคงคุณค่า สารอาหารเนี่ยครบ100%
ก็พูดง่ายๆว่าเราจะมีวิธีการดื่มแล้วก็การเก็บรักษากันด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเปิดขวดแล้วเราแกะฟอยล์ออกแล้วตรงนี้เราต้องเก็บในตู้เย็นใช่ไหมคะ
ต้องเก็บในตู้เย็นนะต้องเก็บในตู้เย็นเมื่อกี้พี่กายถามว่าเอ๊ะทานไปแล้วมันช่วยในเรื่องของผมงอกหรือเปล่าจริงๆแล้วอันนี้เป็นผลพลอยได้มากๆเลย
ค่ะ อ่าฮะ
จริงๆหลักๆก็คือหนึ่งในส่วนของตัวเบาหวาน
อ่าฮะ
ตัวหลอดเลือดตัวไขมันนะแต่ตอนนี้ ทานไป3 เดือนถึง6 เดือนเนี่ยผมที่เคยหงอกเนี่ยนะก็กลับมาดกดำ
อือฮึ
คือเหมือนกับว่า
หน้าก็จะใสใช่ไหมหน้าก็จะใสเหมือนคุณสัญญาเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ก็จริงๆผมก็ทานตลอดนะคืออย่างเงี้ยคนที่จะแนะนำได้ผมว่าก็ต้องเป็นคนที่ทานจริงและใช้จริง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
อือหือ
ครับ
ค่ะก็ตรงนี้ก็นะแล้วเบอร์โทรล่ะคะคุณสัญญาขาใครที่สนใจเนี่ยจะโทรติดต่อซื้อได้ที่ไหนยังไงคุณสัญญาบอกเบอร์โทรได้เลยค่ะตรงนี้ได้เลย
ครับผม
ค่ะ
แต่ขออนุญาตให้เบอร์โทรคุณผู้ฟังนะครับ 081นะครับ
ค่ะ ค่ะ
836 9895นะครับ
ค่ะอีกครั้งค่ะ
081 836 989ขออนุญาตให้อีก2เบอร์นะพี่ไก่
ค่ะได้เลยค่ะ
ครับ086นะครับเบอร์ที่2นะ086นะ 381 8650
ค่ะ ค่ะ
086 381 8650อีกหนึ่งเบอร์นะครับ
ค่ะ
083 714 2618
ค่ะ
083 714 2618อย่างที่บอกว่าของเราไม่ใช่ธุรกิจขายตรง
ค่ะ
เราของเราที่ มีคุณภาพที่ถ้าท่านสนใจจะดื่ม เราก็แนะนำสนใจถ้าสนใจจะเป็นเอเย่นเราก็ยินดีเป็นคู่ค้ากับท่านด้วยพร้อมให้คำปรึกษาทุกกระบวนการเลยครับพี่ไก่ครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าคุณสนใจยังไงแบบไหนก็โทรไปปรึกษาได้ที่0818369895
ครับ
ถูกต้องไหมเอ่ยเบอร์โทรถูกต้องเนาะพี่ไก่จดถูกนะ ค่ะแล้วก็มีเว็บไซต์มีเพจมีอะไรหรือยังคะตอนนี้ในส่วนของปาวงเต้ที่จะให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้เข้าไปศึกษาดูก่อนหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อครับตอนนี้เราพอดีเนื่องจากเราจริงๆถึงแม้เปิดมา10 ปีนะแต่ ตรงนี้เราก็ยังมีการปรับปรุงข้อของอยู่นิดนึงยังไงผมฝาก ID ไลน์ไว้ด้วยนิดนึงแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เผื่อจะได้ไลน์มาสอบถามกันไลน์คือมันโซ PR นะครับ
ค่ะ
MUNSODE นะครับอ่านว่ามันโซนะครับ
ค่ะ อือหือ
MUNSODE มันโซ PR ต่อกันเลยนะครับ
ค่ะ ก็คือว่า add ID Line เบอร์นี้ได้เลยหรือว่าจะเป็นที่เบอร์ 0818369895 ได้เลยนะคะ
ครับผม
ก็สามารถสอบถามรายละเอียดของปาวังเต้เรียกได้ว่าเป็นอะโลเวล่าปาวังเต้พันธุ์บาบาเดซินที่แบบว่าไม่ใช่ยารักษาโรคนะคะแต่ว่าเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมากเลยนะคะเนื่องจากในเนื้อวุ้นของใบเนี่ยประกอบด้วยวิตามินแล้วก็อาหารเกือบ200ชนิดกันเลยนะคะก็
ได้ ครับ
ขวดก็ทันสมัยด้วยพกพาก็สะดวกไม่ต้องกลัวแตกแล้วก็ไม่ใหญ่ไม่เทอะทะเกินไปนะ ทันสมัยด้วยค่ะวันนี้พี่กุ๊กไก่ก็ต้องขอขอบคุณคุณสัญญาปรีชาสิน
ครับ ครับผม
brand ambassador ด้วยนะคะที่ให้เกียรติโทรเข้ามาพูดคุยในรายการของพี่กุ๊กไก่นะคะ
ครับยินดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะแล้วก็ว่างๆเราค่อยเจอกันนะคะเมื่อมีโอกาสนะคะ
ครับได้ครับผมยินดีนะครับขอบคุณนะครับพี่ไก่ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ